แซ่บอีกแล้ว มดดำว่าไง กุ้งพลอยโผล่ขอโทษศรรามกลางรายการ ยังเป็นประเด็นร้อนที่ตอบโต้กันไม่จบ สำหรับเรื่องราวของอดีตสามีภรรยาหนุ่มศรรามและกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์ที่แม้ว่าจะเซ็นใบหย่ากันมาปีกว่าแล้ว แต่ก็ยังมีเรื่องราวที่ยังเป็นปมดราม่าที่ก่อนหน้านี้สาวติ๊กได้ลุกขึ้นมาไลฟ์ขอทวงคืนลูกสู่อ้อมอกแม่ จนกลายเป็นเรื่องราวบานปลาย ลามไปถึงปัญหาเรื่องการยืมเงิน จู่ๆกุ้งพลอยก็ได้ไลฟ์สดคู่กับเพื่อนคนสนิทมีบางช่วงบางตอนเอ่ยขอโทษทางฝั่งหนุ่มศรราม โดยบอกว่าที่พูดทั้งหมดนั้นไม่ได้ตั้งใจ ทุกอย่างเกิดจากความเครียดที่สะสม หากมีโอกาสจะไปขอโทษด้วยตัวเองก็จะทำ แต่วันนี้ไม่มีโอกาสนั้นจึงเอ่ยขอโทษผ่านทางไลฟ์ ล่าสุดหนุ่มศรรามได้ออกมาเปิดใจผ่านทางรายการแฉ ซึ่งทั้งนี้มดดำเผยว่ากุ้งพลอยติดต่อขอมาออกรายการด้วย จะมาขอเจอหนุ่มศรรามแต่มดดำเบรกไว้ บอกอย่าเลยพอเถอะจะมาขอโทษหนุ่มศรรามในรายการ เดี๋ยวสัมภาษณ์เอง ถามว่าครั้งแรกไม่ให้แม่มาเจอลูกจริงหรือเปล่า หนุ่มตอบว่าไม่จริง ช่วงนี้จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ขอไม่ให้เจอ น้องวีจิอยู่ในบ้านเพื่อความปลอดภัย พัฒนาการของวีจิที่ปรึกษาแพทย์ ตอนนี้สองขวบยังพูดไม่เป็นคำ เราควรปล่อยให้เขาเจริญเติบโตเป็นแบบธรรมชาติ ไม่ควรไปเร่งรีบเขา ด้วยการที่เลี้ยงลูกมาจะสอนว่าถ้าหกล้มก็สอนลูกว่าต้องระวัง ทำยังไงไม่ให้หกล้ม ดีกว่าไปตีเขา คนที่ดูแลวีจิใกล้เคียงวีจิตอนนี้ก็มีพี่สาว คุณแม่วัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี และพี่เลี้ยงอีกหนึ่งคนช่วงนี้ถ่ายละครไม่ได้ เล่นคอนเสิร์ตไม่ได้ ก็มีแต่รายการที่เราจัด ทำให้มีเวลามากขึ้น เลยนอนดูซีรีส์จนนอนดึกตีสองตีสาม เราก็ใช้เวลาพวกนั้นแหละ ที่ว่างมาขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ ตรงนี้ตอนแรกไม่ได้เป็นหรอก แต่คนสอนก็คือวูดดี้ เพราะคนเขารักวีจิ เรื่องติดเหล้าตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว มีลูกแล้ว ถ้าคิดง่ายๆก็แค่กลางคืนน้องวีจิไม่สบายกลางดึก ใครจะเป็นคนพาไป ถ้าป๊าป๊ายังเอียงอยู่ ขอพูดแค่นี้ คิดเอาเองแล้วกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม.